พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่ชุมนุมอยู่ที่สะพานมัฆวานรังสรรค์ได้เคลื่อนตัวไปยังกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยมีนายสนธิลิ้มทองกุลอยู่หัวขบวนเพื่อมอบตัวโดยมีพลตำรวจเอกจงรักจุฑานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทอัศวินขวัญเมืองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีอำนวยนิ่มมโนผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งไปรอรับมอบตัวค่ะ กลุ่มพันธมิตรส่วนหนึ่งได้ขึ้นไปส่งนายสนธิถึงหน้าห้องที่จัดไว้เป็นห้องสอบสวนและจึงกลับออกไปชุมนุมที่หน้ากองบัญชาการตำรวจนครบาลมีการตั้งเวทีย่อยปราศัยโจมตีการทำงานของตำรวจทำให้การเจรจาทุกการจราจรทุกช่องทางนั้น ถูกปิดกั้นทั้งหมดค่ะตามขั้นตอนของตำรวจพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อกล่าวหาและสอบสวนเบื้องต้นพร้อมทั้งพิมพ์ลายนิ้วมือส่วนการประกันตัวนั้นค่อนข้างชัดเจนค่ะว่าตำรวจจะไม่อนุญาตให้ในชั้นสอบสวนและก็จะคัดค้านการประกันตัวไปในคำร้องต่อศาลเพื่อขอฝากขังด้วย นายสุวัฒน์อภัยภักดิ์ทนายความของนายสนธิกล่าวว่านายสนธิจะให้การปฏิเสธโดยคำให้การจะเน้นไปที่เจตนาของการนำคำพูดของนางสาวดารณีชาญเชิงศิลปกุลหรือว่าดาตอร์ปิโดไปเผยแพร่ว่าไม่ได้มีเจตนาเช่นเดียวกับผู้พูดแต่เป็นการบอกกล่าวให้ผู้ฟังการปราศัยรับทราบว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรเพื่อที่จะเร่งให้ตำรวจดำเนินการและก็เชื่อว่านายสนธิไม่ได้กระทำผิด นายสุรศัยสุริยสัยกตศิลาผู้ประสานงานพันธมิตรกล่าวว่าการที่นายสนธินำเทปของนางสาวดารณีมาเปิดเผยไม่ได้มีเจตนาที่จะหมิ่นสถาบันแต่เพื่อต้องการปกป้องสถาบันดังนั้นตำรวจจะใช้มาตรฐานเดียวกันกับนางสาวดารณีไม่ได้แต่ถ้าหากว่านายสนธิไม่ได้รับการประกันตัวแกนนำพันธมิตรจะหารือกันอีกครั้งแต่ในเบื้องต้นจะมีการจัดตั้งแกนนำรุ่นที่สองไว้แล้วค่ะ